สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสานช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหา ข่าวเด็ดข่าวดัง เลขเด็ดเลขดัง หวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง ฮือฮา ยิมโนพิการซ้ำซ้อน ราคาพุ่งต้นละ แปดแสนห้าหมื่น และเป็นที่ต้องการของนักสะสม แคคตัส ว่า มันคืออะไรมาดูกัน เป็นอีกกระแสที่แรงในวงการเกษตรไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ แม้กระทั่งไม้ผล หากได้ไม้ด่างหรือเกิดยีนด้วยที่ทำให้ได้สีแปลกไปจากต้นแม่ ราคาจะดีดสูง หลายสิบเท่า สนนราคามีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้าน แต่กับวงการไม้ประดับ ไม้ประดับยอดฮิตอย่างแคคตัสหรือกระบองเพชรไม้ด่างว่าแพงแล้ว ไม้คริสตาตัสหรือคริสตาตาหรือที่คนในวงการเรียกแคคตัสเรียกว่าคริส เหนือชั้นไปกว่านั้น อย่างยิมโนต้นนี้ที่เจ้าของตั้งราคาไว้ถึง แปดแสนห้าหมื่น บาท และยังมีอีกหลายต้นที่ราคาเป็นแสน จากข่าวที่ทราบ คือเป็นคนชอบสะสม แคคตัสสายพันธุ์ดีเป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว ห้า ปีที่แล้ว เลยซื้อมาสะสมไว้ที่บ้าน ย่านพระรามสอง บางต้นราคาหลักแสน โดยเฉพาะไม้คริสหรือไม้ที่เกิดความผิดปกติ เจริญเติบโตบริเวณยอดออกไปทางข้าง ทำให้มีลักษณะคล้ายพัด สาเหตุมาจากการกลายพันธุ์ จากนั้นขยายพันธุ์ไปเรื่อยจนเต็มบ้านไม่มีที่เก็บ เมื่อได้เข้ามาเป็นกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อทวดเขาใหญ่จึงนำขยายที่นี่ จนกลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของสวนที่นี่ ทางนายธงชัย ไกรศักดาวัฒน์ กรรมการมูลนิธิศิษย์หลวงพ่อทวด เขาใหญ่เจ้าของสวนแคคตัส ผู้นำไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิดผสมผสานกับความศรัทธาในพระพุทธศาสนา จนกลายเป็นพุทธอุทยาน สวนสัปปยา ถนน ธนรัตน์ ตำบลหมู่ศรี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเขาใหญ่บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ เริ่มแรก ทำแต่โรงเรือนเอาไว้เลี้ยงแคคตัสที่ขนมาจากกรุงเทพ ระยะหลังมีคนเข้ามาขอชมเลยคิดว่าไหนๆก็มีทั้งสวนดอกไม้ และสวนผสมทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับพุทธอุทยานอยู่แล้ว จึงเปิดให้เข้าชม ต่อมาพัฒนาสู่การนำแคคตัสที่ขยายพันธุ์เพิ่มมาแจกผู้ที่เข้าลงทะเบียนและเช็คอินอีกส่วนหนึ่งก็เปิดขายทั้งต้นแคคตัสและอุปกรณ์ในการปลูก สำหรับต้นแคคตัส ต้นละ แปดแสนห้าหมื่น ได้พันธุ์มาจากฟาร์มแห่งหนึ่ง เมื่อครั้งหาซื้อมาเลี้ยงที่กรุงเทพ นอกจากจะเป็นพันธุ์ยิมโนที่กลายพันธุ์เป็นสีแดงแล้ว ยังคริส เป็นรูปทรงที่สวยงามเหมือนพัดหรือหงอนไก่ หรือภาษาชาวบ้านเรียกพิการซ้ำซ้อน ที่พิเศษอีกอย่างคือมีพลูออกมาเยอะที่สำคัญต้นค่อนข้างใหญ่ทำให้มีคนสนใจค่อนข้างมาก ปกติแค่ด่างหรือคริสอย่างเดียวก็ได้ราคาแพงแล้ว แต่นี่ด่างและคริสต้นใหญ่พลูเยอะทำให้ตั้งราคาได้สูง เพราะไม้พวกนี้ยิ่งแปลก ทั้งรูปร่างสีสัน คนมักนิยมซื้อไปทำแม่พันธุ์ แล้วเอาหน่อลูกมาขายต่อในราคาสูง เพราะเมื่อต้นแม่คริสแล้ว มีโอกาสสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกจะคริสตามแม่ ฉะนั้นเลยเป็นที่เสาะหาของนักเพาะพันธุ์ ส่วนเรื่องของราคาก็ไม่มีปัญหา เพราะไม้พวกนี้ราคาขึ้นอยู่กับความพอใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย การปลูกสวนแคคตัสของสวนสัปปายะ นอกจากจะเป็นการฝึกจิตฝึกสมาธิไปในตัว รวมถึงกิจกรรมยามว่างแล้ว ส่วนหนึ่งยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ย่านเขาใหญ่ พุทธอุทยาน สวนสัปปายะให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาสักการะหลวงพ่อทวดใหญ่ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรียกได้ว่ามาที่เดียวได้ครบทั้งสายบุญ สายเซลฟี่ สายกิน สายเที่ยว อันนี้เป็นข่าวนะครับพี่น้องครับ ก็บ่าวป้อมเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เป็นต้นแคคตัสนะครับ ที่มูลค่าสูงถึง แปดแสนห้าหมื่น บาท ส่วนสวยงามขนาดไหนก็สามารถนะครับไปชมได้ที่หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับ อ่าก็คือได้ทั้งบุญได้ทั้งสายต้นไม้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ ชอบการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อมอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม แจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ